สวัสดีครับ ผม MNKC ตากสินนะครับ วันนี้จะมารีวิว Mitsubishi Attrage รุ่น Active นะครับ ราคา 529,000 โปรโมชั่นตอนนี้ออกรถกับ NKC แถมอะไรมั่งไปชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับสเกิร์ตนะครับทรงไรเดอร์นะครับ มีไฟสปอตไลท์นะครับมาชมล้อแม็กนะครับ ตอนนี้ผมแถมล้อแม็กขนาด 15 นิ้ว ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เองเลยนะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับ เป็นแบบท่อคู่เลยนะครับ จุดเด่นของ Mitsubishi Attrage นะครับ ก็คือความจุของด้านท้ายนะครับ มีความจุถึง 450 ลิตรกันเลยนะครับ จะมีแถมกันสาดจากโรงงานนะครับ ภายในนะครับเป็นจอภาพทัชสกรีนนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ มาตรวัดแบบสปอร์ตนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วจะมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ระบบออกตัวบนทางลาดชันกระจกปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ สนใจนะครับติดต่อ M0959040825 แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ